ตำนานเสือฝ้ายพยัคฆ์แห่งประชาชน บทนำเสือหรือวีรบุรุษ การครั้งหนึ่งในแผ่นดินสุพรรณณช่วงเวลาที่บ้านเมืองไร้เสถียรภาพผู้คนยากจนข้นแค้นผู้มีอำนาจกลับร่ำรวยจากความทุกข์ของราษฎรเกิดชายผู้หนึ่งชื่อฝ้ายเพชนะ ผู้เปลี่ยนจากชาวนาเป็นผู้นำบ้านเมืองเป็นผู้ใหญ่บ้านเป็นนักรบเสรีไทยและสุดท้ายกลายเป็นพยัคฆ์ บทที่หนึ่งเด็กชายฝ้ายแห่งบ้านท่าใหญ่ เกิดในบ้านท่าใหญ่จังหวัดสุพรรณบุรีปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบเอ็ด ในครอบครัวชาวนา เติบโตมาท่ามกลางความยากจนและความอยุติธรรม ได้รับเลือกเป็นผู้ใหญ่บ้านในวัยเพียง ยี่สิบ ต้นๆด้วยความยุติธรรมกล้าพูดกล้าทำกล้าเผชิญหน้า ข้าไม่ได้เรียนหนังสือสูงแต่ข้ารู้ว่าอะไรคือความถูกต้อง บทที่สองขบวนการเสรีไทยนักรบใต้ดิน ฝ้ายเข้าร่วมขบวนการเสรีไทยต่อต้านญี่ปุ่นในช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง ได้ฉายาจอมพลพีเพราะมีสติปัญญาและเป็นผู้นำทัพในพื้นที่สุพรรณบุรี ช่วยชาวบ้านซ่อนเสบียงซ่อนนักรบ แต่หลังสงครามจบลงแทนที่จะได้รับเกียรติเขาถูกใส่ร้ายโดยตำรวจท้องถิ่นถูกจับจำคุกและทรมานถึงแปดปีด้วยข้อหาที่เขาไม่ก่อ บทที่สามเสือฝ้ายถือกำเนิด เมื่อรัฐไม่ยุติธรรมกับข้า ข้าก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ในกฎของมันอีกต่อไป หลังพ้นโทษฝ้ายประกาศจะลบความอยุติธรรมด้วยอาวุธ เขารวมตัวกลุ่มชาวบ้านที่ถูกกดขี่ตั้งชุมโจรเสือฝ้ายที่ใหญ่ที่สุดในยุคนั้น กลุ่มนี้มีกว่า สองร้อย คนต่างจากโจรทั่วไปที่มีเพียง สิบถึงยี่สิบ คน บทที่สี่พยัคฆ์แห่งประชาชน เสือฝ้ายไม่ปล้นชาวบ้านเขาปล้นเฉพาะเจ้าสัวขูดรีดนักการเมืองฉ้อฉลข้าราชการทุจริต เขานำเงินและข้าวของมาแจกจ่ายคนยากจน บ้านใดที่เขาเคยช่วยจะเป็นด่านหน้าคอยให้ข่าวบิดเบือนข้อมูลเพื่อปกป้องเขา ฝ้ายสั่งห้ามลูกน้องทำร้ายผู้บริสุทธิ์โดยเด็ดขาด ถ้าเอาเงินจากคนจนก็อย่ากลับมาเรียกตัวเองว่าเสือฝ้ายอีก บทที่ห้าความขัดแย้งของตำนาน แม้เสือฝ้ายจะเป็นที่รักของราษฎรแต่กับรัฐเขาคือภัยคุกคาม ข้อดีของเขา เป็นสัญลักษณ์ของการลุกขึ้นสู้จากความอยุติธรรม ใช้การปล้นอย่างมีจรรยาบรรณ เป็นผู้นำที่มีวินัยไม่หลงในอำนาจ ข้อเสียของเขา ทำลายระเบียบทางกฎหมาย ทำให้เกิดกลุ่มเลียนแบบที่ไม่มีอุดมการณ์ เป็นช่องให้รัฐใช้ความรุนแรงปราบอย่างชอบธรรม บทที่หกจุดจบที่ถูกลวง รัฐต้องการจบตำนานเสือฝ้ายจึงลวงเขาโดยอ้างว่าจะยกย่องให้รับรางวัล ในวันที่ ยี่สิบห้า เมษายน พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบ เขาถูกพาไปยังอ่างทองและถูกวิสามัญฆาตกรรมโดยร้อยตำรวจเอกยอดยิ่ง สุวรรณาคร เขาหัวเราะครั้งสุดท้าย เสียงหัวเราะนั้นสั่นสะเทือนไปถึงศาลเจ้าโรงทอง บทสุดท้ายจากคนจริงสู่ตำนาน หลังการตายชาวบ้านยังคงเล่าเรื่องเขาด้วยน้ำเสียงชื่นชมบางคนบูชาราวเทพ ภาพยนตร์ละครนิยายล้วนสร้างจากเขา เขากลายเป็นตัวแทนของเสรีภาพในสังคมที่ไม่ยุติธรรม ในตำนานวิญญาณของเขายังไม่ดับหากรัฐยังคงกดขี่ประชาชน พยัคฆ์อาจตายแต่เงาของมันยังเคลื่อนไหวในใจคน